ใจป๋าอาร์ต พศุตม์แบ่งพื้นที่ให้บูธป้าปูนามาขายของ รายได้ทั้งหมดยกให้ป้า หลังคุณป้าปูเจ้าของร้านอ่องปูนาปูนาฟ้าใสพระราม 2เจ้าหนี้ที่ทวงเงินตลกดังจักรบุ๋มเชิญยิ้ม กลางห้างดัง ย่านบางใหญ่ไปออกรายการโหนกระแสเผชิญหน้ากับจักรบุ๋มเมื่อวานนี้ทุกคนได้ชมได้ฟัง การตอบทั้งสองฝั่งคิดเห็นไปทางเดียวกันคือถล่มด่าจักรบุ๋มรัวๆที่เป็นหนี้แล้วไม่มีไม่หนีไม่จ่ายรวมทั้งรู้สึกเห็นใจป้าปูนามาก ที่แทบจะสิ้นเนื้อประดาตัวจากลูกหนี้แบบนี้ สิ่งดีงามที่ตามมาจากเรื่องนี้คือคนพร้อมใจยื่นมือให้ความช่วยเหลือป้ากันล้นหลาม หนึ่งในนั้นมีพระเอกกล้ามโตอาร์ต พศุตม์ที่โพสต์ไอจีอยากชวนป้ามาออกบูธด้วยกัน โดยอาร์ตได้โพสต์ข้อความชวนป้าปูนาคู่กรณีของจักรบุ๋มมาขายของ ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวระบุว่า คุณชายหมูกรอบทานคู่กับอ่องปูนาน่าจะอร่อยแน่ๆ อยากชวนปูนาฟ้าใส กับคุณชายหมูกรอบออกบูธด้วยกัน สนใจติดต่อมานะครับ พร้อมสนับสนุน พร้อมใส่แคปชั่นใต้โพสต์ดังกล่าวเพิ่มเติมว่า เข้าใจหัวอกพ่อค้าแม่ค้าครับ อยากสนับสนุนคุณป้าปูนาครับ น่าจะอร่อย โทรไปหาป้าแล้วคงกำลังยุ่งกับออเดอร์แน่ๆ ซึ่งก็มีเพื่อนดารานักแสดงและแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์สนับสนุนไอเดียของเจ้าตัวอย่างเนืองแน่น ทีมข่าวไม่รอช้าสายตรงหาอาร์ตเพื่อสอบถามเรื่องนี้โดยอาร์ตเผยว่าตอนนี้ผมติดต่อป้าไปแล้ว ป้าบอกพรุ่งนี้จะมาที่บูธของผมเวลาราวๆประมาณ 4 โมงเย็น ปกติไปออกบูธขายของด้วยความที่เขาไม่ได้มีชื่อเสียง คนอาจจะสนใจเขาน้อย แต่ผมมีชื่อเสียงและมาขายของที่บูธทุกวัน ผมจะแบ่งพื้นที่ในบูธของผมให้ป้าส่วนหนึ่งให้ป้าขายข้างๆกัน ผมก็จะช่วยยืนขายอยู่ข้างๆ แล้วเอารายได้ให้ป้าทั้งหมด ผมไม่เอาสักบาท